สวัสดีครับ วันนี้บอลสวีเดนนะฮะ มีเกมอุ่นเครื่องเยอะแยะเลยครับน้ำแมวเลือกไปที่คู่ตีสองนะฮะ เป็นการเจอระหว่าง ไอ เอฟ เค ทุมบ้านะฮะ พบกับ เอฟ ซี เจอร์สโฮมครับ ภาพรวมๆครับ ไอ เอฟ เค ทุมบ้า เกรดเหนือกว่านะฮะหนึ่งดิวิชั่น และยังได้เล่นในบ้านตัวเองด้วยครับ จึงได้เปรียบพอสมควรเลยครับ ไอ เอฟ เค ทุมบ้านี่เป็นทีมดิวิชั่นสี่ ในสต็อกโฮล์มโซดรานะฮะ ขณะที่ เอฟ ซี เจอร์สโฮมครับ เป็นทีมเล็กๆ ในเมือง เอส คิว สตูนานะฮะ ก็เกรดบอลเป็นรองเขาแล้วครับ วันนี้ต้องมาเยือนด้วยนะฮะ ซึ่งเราเห็นแล้วนะฮะว่าบอลอุ่นเครื่องของสวีเดนเนี่ย มักจะยิงกันเยอะนะฮะ สกอร์สูงไว้ก่อนเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ ทีมที่ได้เปรียบมักจะชนะเยอะด้วยครับ อย่างเมื่อวานนี้เมื่อคืนนะฮะ คาวมาชนะเยอร์การ์เด้น สามศูนย์ มาคารี่ฮะชนะเดเลลี่ ห้าหนึ่ง พอจะเป็นไกด์ให้เราได้นะครับ เพราะฉะนั้นคำแนะนำของน้องแมวครับ เราเชียร์ ไอ เอฟ เค ทุมบ้าครับ ดูแล้วยิงกันทะลุฮะ ยิงได้ด้วยกันทั้งสองฝ่ายและ ไอ เอฟ เค ทุมบ้า จะเป็นฝ่ายที่ยิงมากกว่าครับผม